สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับ พอกันอีกแล้วคันคาย ชาแนลครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาหา เข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้อง เลิกงานก็เลยพากันมา มื้อนี้มาป่าพันไรครับ มาไต่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเบิ่งเนาะครับว่ามันสิมานบ่ไปลุ้นน้ำกันครับผม เห็ดหยังง้อขาวๆพี่น้อง มาเบิ่งครับ นี่ครับ ขาวๆ เห็ดดินพี่น้อง งูกเหลืองครับพี่น้อง สองดอกดอกน้อยๆนี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งครับพี่น้อง อือหักซ้ำพี่น้อง
ตั้งกล้องเลยคุณ นี่ตั้งกล้อง
อืออือ สองดอกครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ดอกไงครับเห็ดดินเห็ดดินหลวง ลายดอกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามๆครับ
เก็บเห็ดกันเหรอ โอ้เห็ดนี่กำลังออกแล้วนะเนาะ
นี่ครับ
เห็ดดินเห็ดอะไรนี่เนาะ
นี่ครับ โอ้เห็ดหาด เห็ดดิน อู้ดอกจูมงามครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดหยังวะพี่น้อง โอ้เห็ดดิน นี่ครับ เห็ดกอครับพี่น้อง ดอกน้อยๆหนึ่ง เอาเบิด นี่ครับ เห็ดกอสองดอก พอแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหยังน้อนี่เนาะ เบิ่งดูเห็ดดินวะโอ้ เห็ดดินครับ ดอกงามๆ กับทีมงานคือเก่าครับนี่ครับ จะมาบ่เบิดครับมื้อนี้ ทีมงานบ่มาสองคน ให้หนุ่มขอนแก่นกับกลับบ้าน มาเชฟ กระทะปิวกับ น้องทรายครับ เพนเฮ็ดหยัง เฮ็ดไตเบียร์ โอ้ พอแต่ของดีเนาะ บ่เห็น เหมือนจักดอกเลยพี่น้อง ยางมาดนล่ะครับ เข้าไปเบิดแล้วบ่ เห็ดหยังน้อนี่ โอ้เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ได้แต่เห็ดดินเนี่ยพี่น้องนี่ครับดอกหนึ่ง นี่นี่ดอกหนึ่งดอกงามๆหือบ่แมน เห็ดนาแลตัวนี้ แต่แลบ่คักอ้อนี่กินได้บ่น้อ เห็ดคาอีกแล้วเห็ดคาก็กินได้อยู่แล้วครับแต่มันเฟื่อนผมบ่มัก บ่เอาดอกพี่น้อง นี่ครับ เครือผักสาบ ครับผม แม่นครับ ครับผม เครือผักสาบพี่น้องที่เรามาเก็บกัน คลิปก่อนๆคุณครับ คลิปที่ผ่านมาสองสามคลิป ยังใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ยังมาดนแล้วเด้ครับนี่ ยังมาท่านเห็นเห็ดอยู่ เออ เขามาเก็บเบิดมือเนาะครับ เขาแค่เลิกงานมาเขาก็มาเก็บ พอแดงน้อยครับ พี่น้องนี่ครับ สองดอกน้อยๆ นี่ครับ ทางพี่เฮ็ดยังเฮ็ดนาแลเฮ็ดกอแดงเนาะ บึ้งโอ้ อืม กอแดงครับ ดอกหนึ่งใกล้ๆกันครับ แนมเกือบบ่เห็น มันก็สิมืดแล้วละครับอยู่ในป่าอยู่ในดง ใส่ไฟก่อนพี่น้อง เริ่มสิบ่เห็นแล้วครับ ต้องอาศัยไฟก่อน เพราะว่ามันเริ่มสิบ่เห็นแล้ว ในป่ามันมืดแล้วครับ แต่ในกล้องโทรศัพท์มันแจ้งครับพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดหยังเนาะพี่น้อง เห็ดนาแลครับ ดอกหนึ่ง อู้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เขี่ยถือ เห็ดหยังนี่ นี่ครับ เห็ดนาแลดอกหนึ่ง เขี่ยเบิ่งก่อนจักหน่อย หามันมีมูมัน คือสิบ่มีดอกครับ เห็ดหยังเนาะพี่น้องดอกขาวๆนี่ โอ้เห็ดคาพี่น้อง บ่เอาดอกครับ โอ้ ขาวๆอีกดอกหนึ่ง เห็ดหยังนี่ เออ ดอกน้อยๆนึงดอก โอ้ เป็นตาเลือดต้นศาสตร์เห็ดนาแลหน่อย เหี่ยว ก็พอได้อยู่ครับ เห็ดละโงก น้อยดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ เห็ดละโงกหน่อยดอกหนึ่ง เห็ดเผิงคมพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่ครับ ยังครับนี่ เห็ดทานเห็ดคา บ่เอาดอกพี่น้อง โอ้จูเม็ดตะไคร้ งามๆครับ
ป้าว่าเลยจุ่มๆใหญ่ๆอยู่แล้วว่ะ
นี่ครับ
นี่เฮ็ดอย่างแน่นี่เบิ่ง อ่ะเฮ็ดเดียว
เห็ดทานพี่น้อง นี่ครับ เห็ดทานครับ
พี่พัน
ครับผม นี่ครับสองดอก อู้หล่น เห็ดกอแดงน้องไง อู้เห็ดน้ำหมากพี่น้อง สองดอก ยังเหมือนเกิงไตใบใหม่ โอ้เห็ดหนาแลเน่า
โอ้ อะไรที่ใหญ่ใช่ปะ ก็เอาดอก
เน่า
แค่มันใหญ่โพด
แต่ขามันบาน
บางได้นี่
โอ้นี่ จีหน่อยมัน เก็บ ยังเห็นแต่ขาเนี่ย เบิ่งดู
กินได้อยู่ดอก เป็นช่วงละ
เห็ดนาแล
อืมงาม
เห็ดนาแลอีกแล้ว
อุ่น
โอ้งาม
นี่เห็ดนางงัว
นี่ครับ
นี่นางงัว
อืมเห็ดนางัว
นี่ หลายอยู่ดอกนี่เป็นจูม
ลาย เราเป็นจูมพี่น้อง เห็ดนางัว
นี่ใต้ดินนี่
แต่ดินบ่เอาดอก
นี่
อ๋อ
มันพูดแล้วล่ะ
เก็บเอา
นี่ดิเคลียร์ที่เป็นอย่าง
เห็ดนางัวหรือว่า เห็ดนามุมครับพี่น้อง
งามดู หลายดอกอืม
เห็ดนาแหละพี่น้อง
เออ
โอ้ย
เออมันจะเหยียบบนมาเลย
นี่ครับ
โอ้ยเหยียบมันเละ
ได้ใบก็เอา
นี่เหนียวงัวแกนั่น
เป็นจูมอยู่ครับ กำลังเกิดเห็ดนาแหล่ เนาะ
โอ้ มันบ่แหลขึ้นหาเจ้าก็ข่อยดอก
ไข่เห็ดละโงกเดี๋ยวบ่แมน ว่าแต่ไข่เห็ดละโงก เห็ดกอแดงพี่น้อง กำลัง ออก นี่ครับ โอ้ย บ่เอาแล้วครับมุนเลย เห็ดยังนี่ครับ ขาวๆโอ้ยเห็ดหาด ยัง เห็ดนาเล สองดอกดอกน้อยๆพี่น้อง นี่ครับ
เห็นบ่
เห็ดยัง
เฮ็ดนี่
เห็ดนางงวดดิ
เฮ็ดอิหยังของเพิ่นดอก
เคย
เฮ็ดแต่ไข่บ่ บ่
โมแมนเห็ดดิน เห็ดนาเลพี่น้อง นี่ครับ เห็ดนาเล เบิ่งตัวนี้อีกเห็ดหยังเนาะ พี่น้อง เห็ดคา ว่าเอาแล้วครับเห็ดกอแดงกับไข่เห็ดละโงกตัวนี้
แม่นบ่
เออ
มันไม่ใช่นะสิเดี๋ยวหัวเห็นหยังไปเห็นหยังเนาะ
โอ้
เห็นหยังเหรอท้อง
เห็ดนาแล เห็ดนาแลเห็ดนาแล พูดครับไฟทีมงาน ข้างล่างกับผู้หนึ่ง พูด ไฟทีมงานเฮามามื้อนี้สี่หาคนครับ ผู้อื่นเขามาไต่เห็ดละโงก ผู้อื่นเขามาไต่เห็ดละโงกเห็ดตะไคร้ เขามาไต่เห็ดนาแล โอเคครับ พอได้แกงกินต้นแรง เห็ดหยัง จักแล้ว
จะดอกงามๆเห็นปะ
ป้าก็เลยเห็นว่าเห็นว่า
สิกลับแล้วพี่น้อง
ไม่ว่าป้าตำรวจนี่
มาชมผลงานกันเบิ่ง
ป้าตำรวจมันไม่เห็นแปลกๆเลยเฮ็ดหยังกะว่าเนี่ยก็กินมาก
ว่ามันได้ลายปานไหน
ป้าตำรวจมันมีเห็ดแปลกๆนะสู
เป็นทั้งอื่น
นี่นะขาว
เออเรียกเรียกเอา
เอาดิเอามาดู เอามาโชว์ผลงานให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
ป้าตำรวจมันมีเห็ดแปลกเด้อ
นี่ครับพี่น้อง
อุ่นรักเลย
นี่ครับผลงานมื้อนี้ ได้สักนี้แล้วครับพี่น้อง พอได้แกงพอได้แล้วแรงครับเลิกงานมา สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลและทีมงานสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
น่าเสีย เสียศูนย์บักกะกับบัก